Ready? กิลเลยไงดาวโหลดดิ้งโอเคตรงไหนเพื่อนเอามาตรงตรงนี้เหรอโอเคไปกันนี่ดีกว่า Let's cut loose Let's cut loose Good. You chose your position. มีแชทคุยกันวันนี้มีระบบเสียงอะรอ

ผมเล่นเก่งันาดกูเล่นเป็นหรตึ้งตาแรกเลยอุ้ยตัวขบโบสวยอุ้งกบเก่ง Good. I took care of one of them. Huh? Oh, good. Safe Go area established. If you're not in it, what are you doing? Hey! Keep it coming. Burn. So take that. Oh, wow. shut the hell up! Die! Gaming for you! See ya! Fight! What are you looking at? Shoot through! You're worthless! You idiot! Huh? Keep Take that! Who wants their ass handed to them next? Over for you! Ribbon! I took care of one of them! The oh, teams remain. There's no telling who will win Come at me! I'm gonna win this! Hey! Oh! Got it. What? What's that? What's that? What's that? ความเลยนี่บวกรับเฮ้ยซีเมนซีเมนแมนอยู่อะไรวะน่ะเฮ้ยอมายอมรเม็ต này là phê đi luôn đi cứ hại toai rồi các ông tội kinh cản thế What are you doing? A little more. Ah, down there. <laughs> someone's getting a crazy amount of light. Don't do anything, dumb. Fight! <laughs> Nothing to fear. I'm ready. Come at me! Look! Not a problem. It's over for you. Yeah, it. i took care of one of them. Oh, three left. How will the battle Hey, we sad, don't know. Oh, me now. i you. I'm fast. I not stop. I'll take care This Not I'll beat you. คุณหนุ่มนี่บวกกันหน่อยยังไงครับผมโอ้โหใส่นัวแทงแรงกลัวเนียยังอันดีเมืร้อยแล้วด้วยโอ้หบอกว่าชนนที่ว่ชนน

แพ้ไปในราเนี่ยแพ้แพ้เลยเอ้ยแห่ไม่หราดทาเกมเมื่อคืนตลอดเวลาเลยเวลาพูดอ่ะในเกมอ่ะตรงไหนเ่าดูดยขึ้นใหญ่เลยไอ้น้อง น,นั่นไงขึ้นละไอ้น้องเปิดมาตลอดเวลาเลยไอ้เนีย้ยังมีอย่างเหลือเนี่ยเปิดมาตลอดเวลานี่มึงมาพูดดิหล่นหล่นคาเ่ เติมไปออกเติมเลยไม่นะไม่เห็นมันหัวมันเสียงเลยวะไหนคนไทยป่ะนะพี่คนไทยสิเ้ยมันปิดไงไงล็อกเพจชาติได้ด้วยนะโอ้ยปิดไปไงพี่ไม่รู้เหมือนกันหาออปชั่นไม่เจอเหมือนกันเปิดไมหมจะเวลาเลยคระบวนขนาดนี้ผมก็เปวดขนาด ข้าวเราต้างข้าวกันแบ่งได้นะพี่เล่นแค่เกมเดียวโอ้เหมือนกันเลยเพื่อนคนนี้เฟลลี่ปะใครตัวไหนชื่ออะไรชื่อนี้ป่ะไม่เคยเล่นเหมือนกันไม่เคยดูประตูเรื่องนี้ด้วยไม่เคยดูเหมือนกันนะพี่ดูแค่ตอนแรกๆอ่ะเกมมันน่าสนใจอ๋อ Good items. ตัวตายค่อนข้างเร็วครับ Good items. What a relief. Good items. What a relief. Everyone is in the safe area. Let that. มีมั้ยเท่านั้น

อย่างนี้แหละเป็นไงโดนเหรอโดนเยอะมากเยอะมากกบไล่คายกลบอยมีนะนี่เนี่ยไอ้ไข่คือไอ้กบอยู่ไปไหนวะไม่ไหนแล้วแม่งไม่ตายแม่งหนีไปละ ไอ้เพื่อนอีกคนเพื่อนอีกคนก็ได้อยู่นะไม่้ไหนๆนทบอนบนบนบน่ะไปด็กจ้ากันลังดื่มยาเลยไอนี่นีน่น่อนยเนย่เ โอ้ยเชื่อมันตัวหีนเชื่อตัวอะไรวะเนี่ยเฮ้ยเนี่ยเนี่ยเจอแล้ s ไอ้โกบไปโกบเราไปนตอนไล่ไล่เราไล่ ไอ้ใช่โดนชดเชียแล้วเชียร์ตายแล้วตายแล้วมันไปแล้วเอาป่องนเอาป่อนเฮ้ยโอ้โหชุบเร็วเลยไปคิวก่อนตั๊บตั๊บต๊บ๊บ๊บเขาวงกอนเขาวงกันจะตายเฮ้ยเชียรแล้วเชียแล้วไปดื่มเลือดอยู่ปแล้วปล่อยแมกตายดลวดาวดาวดาวแล้วพี่ไ้ยังหน้ามี ตายตายน้องมออกกัอะไรเนยนิดเดียวไปเฉยเจอแลวเฉยแล้วดูเือเลยเมมันิแล้วดิบแล้วไปไปเพือจะตายแทนมึงน่ลตอยู่ไหนเนี่ยไร้ค่ายนี่อยู่เนี่ยเพ่อจะเล่นแล้ว

นี่ไงยักษ์นี่ไงยักษ์เก็บเก็บเก็บม่พีดอ่ะเดวิคเดิคคิวพี่มาล้วสองตัวันขาบนีขาวิ่งเย้ยคูณแรงสิ้นหิวก่อนหิวแป๊บ ไฟติดไฟชื่อตแข็งแขงเฉไปแล้วไปแล้วไม่สวแ้วนกแล้วอยู่ขวามพี่ไปละไปละไปละ หาตัวนี้มันเล่นง่ายเลยฮิวแค่นี้โอ้โหชิบหายไม่มียาดมมั้เนี่ยโอ้โหแม่งฮิวแค่เออให้มันมีเนื้อมีหนังหน่อยโอ้ยาหมดยาหมดยาหมด,หมดเอาอะไรพี่มีอยูอ่ฮะไม่อเอาเกมไว้ก่อนเดี๋ยวชนะมันเฮ้ยไปไหนวะเฮ้ยชุบเพื่อนได้ไหม โอ้เพื่อนไปอยู่นอกวงแล้ต้องหาการใช่ปะ่ะที่มนมีการชุบการอันไหนอ่ะพี่อ้อยผมมีหนึ่งอะไอชี่สมุสีชมพูเฮ้ยเฮ้ยข้างหน้าปะ่ะโอ,นนะโอ้แรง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 ชกเพนนะื่อนเนาะชกเพื่อนโอ้โหแรงตื้นโอ้พลาดเลยอ่ะ ไม่ไ้ขัดข้านไงพอมันตีเลยใชมันตีแล้วแบบมันกดต่อเรื่องไม่ได้โซโล